ข่าวนี้อาจจะเป็นข่าวที่สร้างความสะเทือนใจให้กับแฟนๆของ Wizarding World อยู่ไม่น้อยนะครับ เพราะว่าเป็นข่าวที่บอกได้เลยว่าเห็นแนวโน้มว่ามันจะปิดตัวลง มันจะไม่ได้ไปต่อตั้งแต่ภาคก่อนหน้านี้แล้วก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Fantastic Beasts นะฮะ ตอนนี้มีการยืนยันออกมาแล้วนะฮะว่า Fantastic Beasts จะไม่มีภาคที่ 4 และภาคที่ 5 ต่อนะครับ
Film Force SHOT NEWS
เป็นการบอกลาโลกพ่อมดแม่มดนะครับหรือว่า Wizarding World กับแฟรนไชส์ที่ชื่อว่า Fantastic Beasts นะครับที่โดนพักโปรเจกต์แน่นอนว่าจะไม่ได้ดูภาคที่ 4 และก็ภาคที่ 5 ด้วยนะครับ Warner Bros. Discovery ได้มีการยุบโปรเจกต์นี้เนี่ยเพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันทำเงินไม่เข้าเป้าอย่างที่หวังไว้ครับเป็นที่แน่นอนแล้วว่า Fantastic Beasts ภาคที่ 4 และก็ภาคที่ 5 เนี่ยแฟนหนังคงไม่ได้ดูไม่ได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยผู้บริหาร Warner Bros. Discovery อย่างเดวิดซัตลาฟนะครับเรียกว่าเป็นชุดใหม่ On News ทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะครับตัดสินใจที่จะสั่งพักโปรเจกต์นี้แบบไม่มีกำหนดหลังจากที่ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore เนี่ยทำเงินได้เพียงแค่ 405 ล้านเหรียญทั่วโลกเท่านั้นเอง ซึ่งถือว่าต่ำกว่าแฟรนไชส์ที่เหลืออย่างมากครับผมทำให้ plan เดิมที่จะทำ Fantastic Beasts ให้มีทั้ง 5 ภาคเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าบอร์ดบริหารชุดใหม่รอดูท่าทีนี้มานานแล้ว แต่เมื่อหนังเนี่ยมันไม่เข้าเป้าอย่างที่พวกเขาได้ตั้งใจเอาไว้ก็เลยตัดสินใจที่จะพักโปรเจกต์นี้รวมถึงหนังภาคแยกของ Harry Potter ภาคอื่นๆด้วยเหมือนกันครับข่าวนี้เนี่ยอาจสร้างความผิดหวังให้กับแฟนๆของแฟรนไชส์นี้ไม่ว่าจะเป็น Fantastic Beasts หรือว่า Harry Potter ก็ตามนะครับแต่ถ้าถามผมนะครับที่เป็นคนดู Fantastic Beasts ภาค 3 เนี่ยก็รู้สึกนะว่ามันก็จบแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ปล่อยให้มันเป็นปริศนา ปล่อยให้เป็น plot hole ปล่อยให้เป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่าง Fantastic Beasts และ Harry Potter แบบนี้ไป มันก็ไม่ดูเสียหายอะไรนะครับผม ซึ่งพอออกมาแบบนี้ทางผู้บริหารก็ตัดสินใจว่าไม่มีหนังภาคต่อก็ได้โดยในตอนนี้เดวิดซัตลาฟผู้บริหารของ Warner Brothers Discovery ได้มีการพูดคุยกับ J.K. Rowling นะครับเพื่อที่จะพัฒนาโปรเจกต์หนังเรื่องอื่นของ J.K. Rowling ที่ไม่ใช่ Harry Potter ด้วย และในตอนนี้ใครที่ยังอยากจะดู Fantastic Beasts ทั้ง 3 ภาคก็สามารถดูได้แล้วทาง HBO Go Thailand นะครับเรามาย้อนดูหน่อยดีกว่าครับว่า Fantastic Beasts ทั้ง 3 ภาคเนี่ยฮะมันทำรายได้เท่าไหร่กันบ้างครับ Fantastic Beasts and Where to Find Them ปี 2016 นะครับใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 175 ล้านเหรียญสหรัฐทำรายได้ทั่วโลกได้ 814 ล้านเหรียญสหรัฐครับในภาคต่อมาครับผม Fantastic Beasts The Crime of Grindelwald ปี 2018 ครับใช้ทุนสร้างอยู่ที่ 200 ล้านเหรียญสหรัฐทำรายได้ทั่วโลกไปที่ 654 ล้านเหรียญสหรัฐครับ และในภาคสุดท้ายภาคล่าสุดตอนนี้นะครับ Fantastic Beasts The Secret of Dumbledore ทุนสร้างอยู่ที่ 200 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ว่าทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 405 ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ตัวเลขของกราฟในการทำรายได้ของ Fantastic Beasts มันช่างดิ่งลงมาที่เหวอย่าง แทบจะกลับขึ้นไปไม่ได้เลยทีเดียว ก็ถ้ามองในแง่ของธุรกิจนับว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับ ที่จะพักเอาไว้ก่อน ให้คนลืมๆไปก่อน เผื่อที่ว่าในอนาคตเนี่ยฮะ ถ้าทำออกมาใหม่ หรือมีการรีเมค Harry Potter ขึ้นมาใหม่ หรือจะเป็นการทำภาคต่อใน Harry Potter ก็สามารถที่จะดึงกระแสของแฟนๆ ที่เป็นแฟรนไชส์ Wizarding World ให้กลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับ แถมยังทำให้หนังที่อยู่ใน Wizarding World ที่กำลังฉายอยู่ในสตรีมมิ่งตอนนี้ทาง HBO Go Thailand เนี่ย สามารถที่จะมียอดคนดูเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะฮะ ถ้าให้เชียร์แล้วก็ผมว่าสิ่งที่ควรทำจริงๆเนี่ย มันมีเรื่องเล่าอีกหลายเรื่องนะครับที่อยากให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการก่อตั้งฮอกวอตส์นะครับจาก 4 ผู้ก่อตั้งก็อดดิกกริฟฟินดอร์เฮลกาฮัฟเฟิลพัฟโรเวนาเรเวนคลอแล้วก็ซาราซาสลิธีรินเนี่ยอันนี้ก็น่าหยิบเอามาทำเป็นหนังด้วยเหมือนกัน หรือแม้แต่การเล่าถึงโรงเรียนเวทมนต์ทั้ง 11 โรงเรียนที่อยู่บนโลก Wizarding World เนี่ยว่ามันมีโรงเรียนอะไรบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันนะครับ หรือถ้าทำเอาแบบง่ายๆที่คนรู้จักกันดีเลย คือภาคต่อของแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นแหละ ในขณะที่เป็นมือปราบมารมือหนึ่งเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าจะหยิบเอามาทำเป็นหนังได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ใครอยากเห็นแฟรนไชส์ Wizarding World เป็นรูปแบบไหน ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ เสนอความคิดเห็นมาได้ ผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel